สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ ประจำเดือนมีนาคม 2564 หรือปี 2021 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ อิทธิพลของไพ่ The World จะเข้ามาสถิตอยู่ในช่วงเดือนนี้ ซึ่งเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆคนที่เกิดราศีกันย์เองจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วย ซึ่งน่าที่จะเข้ามาสร้างโอกาสให้กับตัวเอง การเดินทางข่าวดีนะคะ หรือข่าวมงคลต่างๆ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตา ปรากฏไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่มีเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกนะคะ ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นไพ่ศิลปะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิดจินตนาการ การโฆษณา ความคิดไอเดียต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างดี แล้วก็มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดนะคะ ค่อนข้างมากด้วย ธุรกิจการงานอาจจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืองานก็เกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรีนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะ มองว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ยังเข้ามานะ ทำให้เกิดความโดดเด่นในทุกๆด้าน รวมถึงนะคะ ยังมีเรื่องของความรู้หรือวิชาการแฝงอยู่ด้วยในไพ่ใบนี้ แต่สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ จะค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลง หรือปรวนแปรง่าย ฉะนั้นต้องควบคุมด้วยนะคะ ไพ่5ไม้เข้ามาหา 5ไม้ก็คือไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาการทำงาน ความขัดแย้ง หรือธุรกิจการงานมีการแข่งขันค่อนข้างสูงฉะนั้นคนที่เกิดราศีกันย์เองนะคะ ยังต้องรอบคอบอยู่ในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของเอกสารต่างๆ ให้ดีด้วย โดยเฉพาะนะคะ 5ไม้เข้าไปหาไพ่ราชินีพระจันทร์ เรื่องของอารมณ์นี่แหละ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ หรืออาจจะมีปัญหาหรือความขัดแย้งนะคะ กับคุณผู้หญิงในช่วงเดือนนี้ด้วย ซึ่งยังต้องรอบคอบหรือยังต้องหลีกเลี่ยงให้มากๆ เพราะมันอาจจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะคะ ถือว่ายังส่งผลในด้านดี นะคะ ยังเข้ามาให้การสนับสนุนหรือให้โอกาสที่ดี ในตำแหน่งของคนใกล้ชิดนะคะ หรือผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้หญิงนี่ต้องรอบคอบ ปัญหาความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกัน หรือการทะเลาะวิวาท มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของสติให้ดีด้วยนะ ในเรื่องของทิฐิหรืออีโก้นะคะ จะทำให้สูญเสียโอกาสด้านการทำงานไปทันทีเลยต้องใช้ในเรื่องของการประนีประนอมนะคะ เป็นสิ่งสำคัญ จะทำให้เกิดโอกาสที่ดี รวมถึงนะคะตำแหน่งของญาติพี่น้องตำแหน่งของคนรักนะคะก็เป็นอิทธิพลที่ไม่ค่อยเข้ามาเสริมดวงเท่าไหร่แต่จะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนมีการพูดคุยนะคะทำให้เกิดความเข้าใจหรือเกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมที่ดีมากขึ้นอาจจะมีเรื่องของการเดินทางมาหากันมาพูดคุยนะคะเพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาหรือช่องว่างที่เกิดขึ้นด้วยนะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีในช่วงเดือนนี้แต่ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นหรือการประสานงานนะมันยังติดขัดไม่ราบรื่นอยู่ก็ต้องมีความรอบคอบด้วยตำแหน่งที่เข้ามาเสริมดวงในช่วงเดือนนี้ก็คือตำแหน่งของบุตรหลานบริวารลูกน้องนะคะซึ่งหน้าที่จะเข้ามาทำให้เกิดโอกาสหรือเกิด ในเรื่องของการทำงานที่ดีนะสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะบางคนก็มีความคิดที่อยากจะเก็บเงินแหละนะคะหรือมีความคิดที่อยากจะซื้อบ้านนะคะหรืออยากจะซื้อรถเกิดขึ้นนะคะก็ถือว่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีกันย์นะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นก่อนนะอาจจะเป็นช่วงเวลานะคะที่มีเรื่องของการทำงานที่ยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่แต่มีการเปลี่ยนแปลงนะมีการปรับเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้ซึ่งหน้าที่จะทำให้ธุรกิจการงานนะคะก็มีการขยับขยายหรือยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่นะคะพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะธุรกิจการงานนะคะก็ยังดูเหมือนว่ายังมีปัญหาความขัดแย้งนะหรือยังมีเรื่องของการทำงานที่ยังไม่ค่อยที่จะราบรื่นเท่าไหร่นะคะทำให้เรื่องของการเจรจานะคะหรือในเรื่องของ การทำงานเนี่ยหรือการประสานงานกันนะคะก็ค่อนข้างติดขัดมันเหมือนมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานหรือธุรกิจในช่วงต้นเดือนนี้ยังติดขัดอยู่หรือยังไม่ค่อยราบรื่นนะพอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะก็ยังต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงานอยู่เพราะปัญหาความขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดเนี่ยที่เป็นผู้หญิงอาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานได้รับผลกระทบได้ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์มีสติให้มากๆนะคะจะทำให้เกิดโอกาสที่ดีแน่นอนนะคะแล้วยังเป็นเดือนที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าไปสู่สิ่งใหม่ๆด้วยแล้วก็ต้องทิ้งอดีตเก่าๆไปทำให้เรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นนะคะที่เข้ามาสถิตในช่วงเดือนนี้นะคะเกิดโอกาสที่ดีกับตัวเองนะคะมากที่สุดนะคะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่มีไพ่ดีๆเข้ามาอยู่จะต้องพยายามนะที่จะทำให้โอกาสนะคะเข้ามาผลักดันนะในเรื่องของการทำงานของตัวเองนะคะให้บรรลุวัตถุประสงค์ด้วยแล้วก็มีเรื่องของการตั้งเป้าหมายในเรื่องของการทำงานที่ดีนะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมถือว่ายังสำคัญอยู่ถึงแม้ว่าจะติดขัดไม่ราบรื่นบ้างหรือมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างนะคะก็ขอให้พูดคุยกันใช้หลักประนีประนอมนะคะอย่าใช้ทิฐิอย่าใช้อีโก้นะจะทำให้เรื่องของการทำงานติดขัดไม่ราบรื่นนะคะแล้วก็ยังทำให้สูญเสียโอกาสในเรื่องของการทำงานไปอีกฉะนั้นยังต้องระมัดระวังแล้วก็เอกสารในเรื่องของการทำงานทุกอย่างยังต้องตรวจสอบด้วยนะคะให้มีความรอบคอบนะคะคิดว่าในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้จะเป็นในเรื่องของช่องทางใหม่ๆที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางนะคะ ใหม่ๆสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์นะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่2ถ้วยนะคะซึ่งเป็นไพ่ที่มาเสริมดวงการทำงานมองว่าคนที่เกิดราศีกันย์เองอาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ยังต้องใช้เวลาถึง2เดือนนะทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นมากขึ้นหรือนะคะไพ่ใบนี้อาจจะมาบ่งบอกว่าปัญหาที่ติดขัดทุกอย่างยังสามารถแก้ไขปัญหาไปได้รวมถึงยังกลับมาปรับความคิดยังกลับมาคืนดีกันได้ทำให้เรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะยังมีในเรื่องของความราบรื่นเกิดขึ้นอยู่นะหรือปัญหาความขัดแย้งที่เข้ามาเนี่ยนะคะก็ยังสามารถที่จะพูดคุยกันได้แล้วนำไปสู่โอกาสใหม่ๆนะคะในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นมองว่างานยังเกิดโอกาสที่ดีโดยเฉพาะคนรักคนใกล้ชิดนะคะหรือคนในครอบครัวรวมถึงเพื่อนสนิทนะคะก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือด้วยทำให้ธุรกิจการงานเกิดโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ในช่วงเดือนนี้นะคะก็มองว่านะคะอาจจะเป็นคนที่ขยันแหละนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับตัวเองอยู่เพียงแต่ว่าในช่วงเดือนนี้ก็ยังต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นหรือค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอาจจะเข้ามาด้วยในช่วงเดือนนี้แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งด้านผลประโยชน์นะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นบางคนก็มีเรื่องของการต่อเติมมีการซ่อมแซมนะคะหรืออาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการเงินนะคะยังเกิดค่าใช้จ่ายอยู่นะคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะการเงินในช่วงเดือนนี้ยังมีไพ่เหรียญสวยๆคือไพ่7เหรียญเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะก็ถือว่าการเงินยังมีเรื่องของรายได้เข้ามาหรือบางคนก็มีความคิดที่จะนำบ้านนะคะหรือนำรถเนี่ยนะคะไปเปลี่ยนเป็นเงินมาลงทุนนะคะหรืออาจจะเอาเงินสดไปซื้อบ้านซื้อรถไว้นะคะเพื่อเป็นเรื่องของการเปลี่ยนเงินสดให้เป็นทรัพย์สินก็ได้อันนี้ก็มองว่าหน้าที่จะเกิดโอกาสที่ดีหรือนะคะบางคนก็อาจจะปล่อยบ้านให้เช่าเห็นไหมคะอาจจะพยายามหาในเรื่องของรายได้แหละนะคะหรือพยายามที่จะกระตุ้นในเรื่องของการเงินนะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็ยังต้องรอบคอบโดยเฉพาะนะคะปัญหา ด้านเอกสารการเงินเนี่ยถ้า เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ก่อนจะเซ็นเอกสารเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดีนะก่อนที่จะเซ็นชื่อลงไปนะคะ ต้องรอบคอบแหละนะคะแล้วก็ปัญหาด้านกฎหมายด้วยก็ต้องระมัดระวังไม่งั้นก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายฉะนั้นมองว่าการเงินนะคะก็ยังเป็นช่วงเดือนที่ยังต้องรอบคอบหรือต้องระมัดระวังมีสติในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยเพราะคนที่เกิดราศีกันเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเรื่องของความคิดนะหรือเป็นคนที่สร้างรายได้ให้กับตัวเองก็จริงนะคะแต่บางครั้งก็มีความคิดที่ค่อนข้างมีจินตนาการมากเกินไปนะคะแล้วก็มีความฟุ้งเฟ้อแหละในบางเรื่องนะซึ่งยังต้องควบคุมอยู่นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่พลังนะคะ ก็เป็นไพ่พละกำลังนะที่อาจจะสามารถแก้ไขปัญหาด้านการเงินไปได้สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์นะคะ มองว่าการเงินยังคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี หรือยังแก้ไขปัญหานะคะ ได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ผู้หญิงด้วยนะ ผู้หญิงอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้อย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ควบคุมในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดแล้วก็เป็นเดือนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นเดือนที่จะมีคนเข้ามาพัวพันนะคะ ค่อนข้างมากแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ฉะนั้นสำหรับคนโสดเองแล้วก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าคนที่เข้ามาพัวพันเนี่ยเป็นคนที่มีคู่นะคะ หรือเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือยังนะ ไม่งั้นอาจจะตกเป็นบ้านเล็กๆได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์รักที่เข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์รักที่ดีแหละ หรือมีโอกาส แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเราก็ต้องละเอียดสักนิดนึง บางทีคนที่เข้ามาอาจจะแยกกันอยู่กับภรรยาแล้ว แต่ยังไม่หย่าขาดนะมันก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่คลาคาซังนะสำหรับคนโสดแล้วก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็ดูเหมือนว่าความรักเนี่ยอาจจะมีช่องว่างเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว อาจจะด้วยเหตุผลของเรื่องงานก็ได้นะคะงานอาจจะทำให้ไม่มีเวลาใกล้ชิดกัน หรือบางคู่ก็อยู่กันคนละที่เลยนะ นานๆมาเจอกันทีนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์รักในช่วงเดือนนี้ก็ยังต้องรอบคอบ ยังต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆ ระมัดระวังเรื่องของปัญหารักแทรกซ้อนนะคะ หรือมือที่3ด้วยอาจจะมีคนเข้ามานะคะ มาแย่งชิงในเรื่องของความรักไปแหละ หรือเข้ามาพยายามที่จะทำลายความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่ราชินีถ้วยนะคะสำหรับคนโสดแล้วนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักแน่นอนนะคะ ฉะนั้นยังต้อง พัฒนานะคะ แล้วก็พยายามนะคะ รอบคอบในเรื่องของความสัมพันธ์รักที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา เป็นเดือนที่ยังปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ หรือยังกลับมาคืนดีกันได้ แล้วก็ยังให้กำลังใจกันเป็นอย่างดีนะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์รักก็ยังอยู่ในช่วงเดือนที่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาแต่ยังมีทิศทางในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบน้ำในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไหลเวียนของเลือดน้ำเหลืองหรือประจำเดือนนะคะ ต้องดูแลด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของคุณผู้หญิงเนี่ยช่วงล่างมดลูกนะคะ ต้องดูแลสุขภาพให้ดี มีอาการปวดกระดูกนะคะ มีอาการเคล็ดขัดยอก แล้วก็อาจจะ ต้องระมัดระวังบริเวณลำคอ หลอดอาหาร หลอดลมแบบนี้นะคะ ต่อมไทรอยด์ มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบในลำไส้ทั้งภายนอกและภายใน ผิวหนังเป็นผื่นคันนะคะ ซึ่งมาจากความวิตกกังวลความเพลียนะคะ อาการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็มีเรื่องของอาการปวดเหงือกปวดฟัน ปวดกล้ามเนื้อปวดหัวเข่า บริเวณทรวงอกหรือเต้านมนะคะ ต้องดูแลนะคะ หรือต้อง เช็คด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็อวัยวะช่วงล่าง นะคะ ก็คือคุณผู้ชายก็อวัยวะสืบพันธุ์ คุณผู้หญิงก็มดลูก แล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะ รวมถึงปัญหาโรคเครียดนะคะ โรคซึมเศร้านะคะ อาการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อาการวิตกกังวล หน้าที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดี โครงสร้างของกระดูกต่างๆมันจะมีเรื่องของความผิดปกติ ทำให้มีอาการอักเสบ ทำให้มีเรื่องของการเจ็บปวดเกิดขึ้น ฉะนั้นต้อง ดูแลสุขภาพให้ดี แล้วก็ลดความเครียดลงให้มากๆ คือบางคนมีความวิตกกังวลเยอะ กลัวจะป่วยเป็นนั่นเป็นนี่นะคะ มันก็จะทำให้เรื่องของปัญหาความเครียดหรือความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นมาอีก ฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ไปตรวจสุขภาพนะคะ จะทำให้มีเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพอย่างถูกต้องนะคะ ไพ่ที่ปรากฏออกมานะคะ ก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสที่จะมีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ฉะนั้นมองว่าโอกาสหรือการตั้งครรภ์น่าที่จะเกิดขึ้นบางคนมีการท้องลูกแฝดเกิดขึ้นเลยนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นคนที่ตั้งครรภ์อยู่ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่เจ้าชายถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินนะคะ ไขมันในเลือดนะคะ สูงนะ รวมถึงนะคะในเรื่องของโรคหัวใจ การเต้นของหัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอ มีอาการตื่นตกใจนะคะ ค่อนข้างมากในช่วงเดือนนี้นะ ฉะนั้นต้องพยายามนะคะ ดูแลสุขภาพตรงจุดนี้ด้วยนะคะ คิดว่าสุขภาพร่างกายยังฟื้นฟูได้นะคะ หรือยังดูแล ให้กลับมามีเรื่องของร่างกายที่แข็งแรงนะคะ และไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่เด็กด้วย อย่างที่บอกไปแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ เด็กที่จะมาเกิดก็จะเป็นอภิชาตบุตรนะคะ หรือนำความสุขความสมบูรณ์มาให้นะ คนที่เกิดราศีกันย์วันอาทิตย์เป็นเดือนที่โดดเด่นมากๆนะคะ ธุรกิจการงานส่งผลในด้านดี มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีช่องทางในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งเข้ามานะคะ ทำให้เกิดความโดดเด่นมากๆ คุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงาน หรือหน้าที่การงานก็เกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของธุรกิจช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะคะ หรืองานสายด้านการบันเทิงเนี่ย ก็ถือว่าถูกโฉลกมากๆ ขายเสื้อผ้าขายแฟชั่น ขายของแบรนด์เนมนะคะ ขายเครื่องสำอาง ขายของสวยงาม อันนี้คือเกี่ยวข้องหมดเลย บางคนก็เป็นแพทย์นะคะ เป็นพยาบาลนะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณสุภาพสตรีนี่แหละ การตรวจช่วงล่างอะไรเงี้ยนะคะ ก็มองว่ามีความโดดเด่นนะคะ ก็จะเป็นธุรกิจการงานที่เกิดผลด้านดีมากๆ คนไหนที่ไม่ได้ทำอาชีพนะคะ หรือธุรกิจอย่างที่พูดไป ก็ยังถือว่าเดือนนี้ยังมีโอกาสที่ดีอยู่นะ คุณผู้หญิงก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของอาชีพหรือการทำงานนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยเกิดช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ คือธุรกิจที่ลงทุนไปเนี่ยเกิดกำไรนะคะ มี 8 เหรียญเข้ามาประกบติดแบบนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของการเงินที่ดีแหละ บางคนก็ระดับ 30,000 ขึ้นไป 3-90,000 นะคะ ขึ้นไปนะ ก็ถือว่ารายได้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นเดือนที่จะมีคนเข้ามาพัวพันนะ มองว่าความรักนะยังส่งผลในด้านดีนะคะ แต่ต้องตรวจสอบนะ ว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ความรักหรือความสัมพันธ์นะยังส่งผลในด้านดีนะคะ ยังกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่3ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ราศีกันย์วันจันทร์นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ เพราะในช่วงเดือนนี้อารมณ์จะค่อนข้างร้อนแรงมากๆนะคะ มีเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ กับเพื่อนร่วมงานนะ หรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าหรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่า ซึ่งอาจจะทำให้สูญเสียโอกาสที่ดีไปได้ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนแต่นะคะ ถ้าสามารถที่จะนำในเรื่องของ ความกล้านะกล้าคิดกล้าทำกล้าแข่งขัน กล้าที่จะเข้าไปสู้หรือกล้าที่จะต่อรองนะคะ ไปใช้ในช่วงเดือนนี้ถือว่าจะเกิดโอกาสที่ดีสามารถต่อรองนะทำให้เกิดประโยชน์ได้หรือเกิดผลดีได้นะคะ แต่อย่าใช้อารมณ์หรือสร้างความขัดแย้งนะ ให้นำในส่วนที่เป็นเรื่องของความกล้าของตัวเองเนี่ยไปต่อรองทำให้เกิดผลประโยชน์ทางธุรกิจ อันนี้จะถือว่าดีนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือกับผู้ใหญ่นะ ต้องใช้หลักประนีประนอมเท่านั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันควบคุมเรื่องของอารมณ์ ไม่อย่างนั้นจะทำให้สูญเสียโอกาสด้านการเงินทันทีเลยนะคะ แต่มองว่ายังมีไพ่เหรียญสวยๆมาประกบติดอยู่ คิดว่าน่าจะที่จะยังมีเรื่องของการเงินเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วย คืออีโก้นี่แหละเป็นตัวสำคัญ ถ้าใช้ผิดที่ผิดทางนะคะจะทำให้เกิดปัญหา แต่ถ้ารู้จักใช้อีโก้ในทางที่ถูกต้องนะคะ หรือว่าจับเอามาเป็นธุรกิจ หรือว่าสามารถที่จะใช้ให้มันเกิดผลประโยชน์เนี่ยจะเกิดในเรื่องของธุรกิจรูปแบบใหม่ๆ แล้วส่งผลดีทันทีเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดแล้วความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาปัญหาหรือความขัดแย้งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันอังคารนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน ธุรกิจการงานที่ทำมาก่อนหน้านี้นะคะ จะได้รับข่าวดีหรือประสบความสำเร็จนะคะทำให้มีชื่อเสียงนะทำให้มีคนรู้จักมากขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสต่างๆนะคะ เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ การทำงานจะมีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือธุรกิจที่ทำก็ส่งผลในด้านดีมากๆเลยนะคะ ส่วนคนที่กำลังเรียนอยู่นะก็จะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการเรียนเช่นเดียวกันนะคะ เป็นลักษณะงานเหมือนกับเป็นงานที่เราไม่ถนัดนะ แต่พอเอามาหยิบจับทำออกมาแล้วนะคะกลับเป็นช่องทางใหม่ๆ แล้วทำออกมาได้ดีด้วยนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้มันเลยเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าธุรกิจที่เราคิดว่าเราไม่ถนัดเลย แต่พอเอามาทำเนี่ยกลับประสบความสำเร็จนะคะ มากๆสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์วันนี้นะคะ ฉะนั้นงานก็ดีมากๆ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ มีเรื่องของการเงินที่มาจากงานนะคะ รายได้ยังเข้ามาหมุนเวียนนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ถึงจะเป็นการเงินที่เข้าขวาออกซ้ายนะ แต่ก็หาเงินเก่งนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีโอกาสพบรักจากการทำงานนะคะ พบรักจากการเดินทางนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักเป็นเดือนที่จะปรับความสัมพันธ์กันได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังดีมากๆนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันพุธนะคะ เป็นเดือนที่นะคะ ส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆจะเข้ามา โอกาสหรือข่าวดีจะเกิดขึ้น การเดินทางทั้งใกล้และไกลจะเข้ามานะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปต่างถิ่นไปต่างประเทศนะคะ ก็ส่งผลในด้านดีหรือธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เป็นที่ยอมรับนะคะทำให้เกิดการเติบโตในเรื่องของการทำงานอย่างมากๆเลย รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะ หรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆด้วย ก็ส่งผลในด้านดี บางคนมีการเดินทางไปร่วมงานแต่งงาน เดินทางไปงานบุญงานบวชนะคะ ก็ทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เข้ามาสร้างในเรื่องของสีสันแหละ หรือเข้ามาสร้างความสุขในทุกๆด้าน ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ มีการเงินเข้ามามากกว่า1ทางนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดถือว่าเป็นเดือนที่มีโชคนะ จะมีเรื่องของความรักดีๆเข้ามานะคะ โดยเฉพาะพบรักกับคนต่างถิ่น พบรักกับคนต่างชาตินะคะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความสัมพันธ์รัก เป็นความรักที่ดีมากๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะเป็นเดือนที่มีข่าวดี มีงานมงคลมีการเดินทางร่วมกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ราศีกันย์วันพฤหัสบดีนะคะ เป็นเดือนที่โดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ การประสานงานเป็นคู่นะคะ หรือเป็นกลุ่มเป็นทีมหน้าที่จะเกิดขึ้น มองว่าโอกาสต่างๆในเรื่องของการทำงานจะเข้ามาทำให้เกิดเป้าหมายใหม่ๆ อาจจะมีที่ปรึกษาในเรื่องของการลงทุนนะคะ หรืออาจจะมี คนเข้ามาขอคำปรึกษาก็ได้นะรวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่ต้องแบ่งในเรื่องของเงินส่วนหนึ่งนะคะไปลงทุนนะกับคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจก็จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีนะคะแต่ว่าในเรื่องของงานในช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังปัญหานะคะกับบริวารด้วยบริวารอาจจะเข้ามาสร้างปัญหารวมถึงเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะมีข่าวลือแปลกๆซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการทำงานติดขัดนะคะหรือเกิดความล่าช้าได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่มีเรื่องของรายได้เข้ามาแต่ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังกลัวว่าความสัมพันธ์จะไม่ยั่งยืนนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีเรื่องของปัญหาชีวิตรักมีความไม่เข้าใจกันฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันศุกร์นะคะถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานก็ถือว่าการทำงานยังมั่นคงอยู่นะยังมีเรื่องของโอกาสนะคะหรือการวางแผนที่จะลงทุนเพิ่มเติมฉะนั้นส่งผลในด้านดีขอให้ขยันมากๆนะคะการทำงานยังไปต่อได้แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้าด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ7เหรียญกับ4เหรียญนี่ถือว่าการเงินดีนะหรือการลงทุนก็เกิดกำไรนะคะหรือยังมีเรื่องของการลงทุนด้วยแล้วก็สามารถเก็บเงินได้ด้วยนะคะเป็นเดือนที่จะบริหารในเรื่องของการเงินนะคะทำให้มีเรื่องของการเงินที่มั่นคงมากขึ้นอันนี้มองว่าดีบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถนะคะหรือมีเรื่องของการจัดเก็บเงินแหละให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นหรืออาจจะมีเรื่องของการปล่อยให้เช่านะคะบ้านนะคะ ทำให้เกิดรายได้ขึ้นมาอีกฉะนั้นมองว่าโอกาสต่างๆจะเข้ามาถ้าลงทุนในช่วงนี้ถือว่าเกิดกำไรไหมไพ่7เหรียญถือว่ามีโอกาสที่ดีสามารถที่จะลงทุนได้แต่ต้องลงทุนในระดับต่ำๆก่อนนะคะลงทุนเล็กๆก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าปึ้งเลยลงทุนก้อนใหญ่เลยไม่ใช่นะคือต้องลงทุนนะคะในระดับการเงินที่ไม่สูงมากนะคะเพื่อดูทิศทางในเรื่องของกำไรก่อนนะคะก็มองว่าการเงินดีๆจะเข้าหานะ คนไหนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนะคะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบัญชีอันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักนะคะก็อาจจะเป็นเพื่อนกันแหละแล้วอาจจะยกระดับในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาในเรื่องของความรักจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันเสาร์นะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานหรือเปลี่ยนช่วงเวลาทำงานนะคะ อาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายนะคะที่อยู่อาศัยด้วยนะคะหรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะก็มองว่าอาจจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้มองว่าการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาหรือความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นนะคะต้องมีสตินะคะจะทำให้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางใหม่ๆเข้ามาแน่นอนโดยเฉพาะอาจจะมีหุ้นส่วนแหละหรือมีคนเข้ามาให้คำแนะนำทำให้มองเห็นช่องทางนะคะหรือมีทางเลือกใหม่ๆแหละเข้ามาในเรื่องของการทำธุรกิจเพิ่มเติมด้วยก็จะทำให้มีโอกาสที่มากขึ้นในช่วงเดือนนี้เอกสารในเรื่องของการทำงานทุกอย่างต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ใจเย็นๆมีสตินะคะจะมีเรื่องของการลุกขึ้นมานะคะเคลื่อนไหวในเรื่องของการทำงานแล้วสร้างในเรื่องของทิศทางใหม่ๆให้กับตัวเองนะส่วนในเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่เป็นเดือนที่จะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินไปได้รวมถึงยังมีเรื่องของการได้รับอุปถัมภ์ด้านการเงินจากเพศตรงข้ามอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะก็ต้องระมัดระวังปัญหารักแทรกซ้อนด้วยส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันปัญหามือที่3นะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นต้องรอบคอบนะคะแต่ถ้าในช่วงเดือนนี้นะคะมีเรื่องของการเตรียมงานมงคลสมรสนะคะก็มองว่าหน้าที่จะส่งผลในด้านดีนะคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะอิทธิพลของไพ่เดอะมูนและไพ่คู่รักที่ประกบติดกันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของความรักนะคะที่ยังต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะคนที่เข้ามาพัวพันนะคะก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นคนที่มีครอบครัวหรือเปล่านะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็ต้องระมัดระวังคนของตัวเองด้วยไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางในช่วงเดือนนี้นะคะ วันที่เป็นวันมงคลนะคะวันที่เป็นวันที่ดี สามารถที่จะประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันอาทิตย์ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ค่ะส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันจันทร์ และก็วันพฤหัสบดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดราศีกันในช่วงเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของภาระ นะคะหรือในเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างมากนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกแบกรับภาระเพียงคนเดียวนะคะรวมถึงอาจจะต้องมีเรื่องของการเรียนรู้งานมีเรื่องของการพัฒนานะคะตัวเองด้วยในช่วงเดือนนี้นะซึ่งมองว่าในเรื่องของปัญหาการทำงานนะยังมีช่องทางนะคะหรือยังมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะหรือยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็มองว่าเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมนะคะหรือค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพรวมถึงนะอาจจะมีเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนรู้หรือการพัฒนาตัวเองด้วยนะคะซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการเงินเกิดค่าใช้จ่ายเดือนนี้นะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจด้านการเงินหรือปัญหาความขัดแย้งด้านผลประโยชน์บ้าง นะคะต้องควบคุมให้ดีนะคะมองว่าในเรื่องของการเงินหรือปัญหาต่างๆยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์นะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นเรื่องของความรักนะที่พบรักจากสื่อออนไลน์หรือมีเรื่องของการพูดคุยกันนะคะผ่านระบบไร้สายหรือผ่านโทรศัพท์นั่นแหละนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็จะเป็นเรื่องของความรักที่ยังต้องปรับความสัมพันธ์กันแล้วก็ต้องให้ความห่วงใยกันนะคะดูแลนะคะใส่ใจกันให้มากๆในช่วงเดือนนี้นะคะเพราะอาจจะเป็นเดือนที่ต่างคนต่างอยู่นะแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเลยฉะนั้นต้องหาเวลาพูดคุยกันให้มากๆอย่าทำให้นะคะในเรื่องของความรักนะเกิดความโดดเดี่ยวหรือเกิดความอ้างว้างนะคะก็พยายามพูดคุยกันให้มากๆนะคะแล้วก็ปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยมองว่าในเรื่องของความรักยังมีโอกาสนะที่จะกลับมานะคะฟื้นฟูความสัมพันธ์กันได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้และขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจนะคะที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไปวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ